ครับสวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมสภาพแวดล้อมพื้นที่ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายอีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่3 ไร่ 2 งาน โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ พื้นที่ตรงนี้ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับหน้ากว้างประมาณ30 เมตร และก็ลึกยาวลงไปประมาณ160 ถึง 170 เมตรนะครับ รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเดี๋ยว ธาราให้ทุกท่านได้ชมรูปแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงนะครับเป็น ไฟฟ้าแรงสูงนะครับ พื้นที่ตรงนี้ห่างจาก ชุมชนห่างจากเพื่อนบ้านนะครับประมาณ200 เมตรเท่านั้นเอง ห่างจาก สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ สี่แยกกบินทร์บุรี จากตรงนี้ออกไปประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ และก็พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากนิคมอุตสาหกรรมบ่อทองนะครับประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นิคมอุตสาหกรรมบ่อทองกบินทร์บุรีนะครับที่กำลังสร้างขึ้น นะครับตอนนี้ กำลัง ถมและก็ทำระบบสาธารณูปโภคนะครับไฟฟ้าน้ำประปานะครับถ้าท่านผ่านมาจะเห็นนะครับ ที่ตั้งของนิคม อุตสาหกรรมบ่อทองกบินทร์บุรีนั้น อยู่ติดถนนทางหลวงนะครับหมายเลข33ถนนสุวรรณศร ซึ่ง ถนนสุวรรณศรนะครับจะเป็นถนน เส้นทางหลักนะครับในการขนส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน กัมพูชาเวียดนามลาวจีนนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ150 กิโลเมตร และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทาง ประมาณ150 กิโลเมตรเช่นกัน นะถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับธาราเปรียบเทียบจากหาดบางแสนนะครับซึ่ง พี่น้องชาวปราจีนนะครับส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะไปเที่ยวหาดบางแสนนะฮะก็เลยเปรียบเทียบจากตรงนั้น มายังพื้นที่เลยแล้วกันนะครับระยะทางประมาณ157 กิโลเมตร นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะพัฒนาเป็นบ้านพักอาศัย เป็นบ้านสวนเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่แปลงเล็ก3 ไร่ 2 งานนะครับ ตรงนี้ก็ ลองแวะมาชมได้นะครับสภาพพื้นที่นะฮะจะต่ำกว่าถนนประมาณ 30-40 เซน นะครับหน้ากว้างก็ประมาณ 30 เมตร นะฮะ ในพื้นที่จะปลูกข้าวนะครับตรงที่เราเห็นนะครับแล้วก็ท้ายแปลงนะฮะจะเป็นที่เนินหน่อยนึงเขาก็เลยปลูกมันสำปะหลังนะครับ ตรงนั้นทำเป็นสวนได้นะฮะสวนข้าวโพดสวนมัน นะครับขึ้นอยู่กับท่าน ตามวัตถุประสงค์ของท่านเลยนะครับที่ต้องการที่จะพัฒนานะครับตรงนั้น การเดินทางนั้นเข้าออกสะดวกนะครับ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านเข้าชม พื้นที่นะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะฮะ พื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่3 ไร่ 2 งานนะครับราคายกแปลง 950,000 บาท นะครับโฉนดกุดแดงนส.4 จไว้เพียงเท่านี้นะครับธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมานะครับธารากราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้นะธาราสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลนะครับประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังประสบปัญหา เกี่ยวกับ สถานการณ์โควิดนะครับยังไงธาราอสังหาปราจีนนะครับเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่กำลังได้รับชมอยู่ขณะนี้นะครับสู้ๆนะครับพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศเช่นกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งดวงใจนะครับ สู้ๆเช่นกันนะครับสถานการณ์ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้น หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาวันนี้ธาราสหาปจีนกราบขอบพระคุณครับ